สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติ และธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู นครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้เราอยู่งานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะ มีจัดขึ้นที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 นะ ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนค่ะ นี่ค่ะบูธของเราอยู่ข้างๆกับหม้อแม่จูนนะ เราจะมารีวิวว่าตอนนี้เอามาอะไรมาฝากบ้างนะคะ ส้มตำใครอยากกินก็มา เรามีหมูยอขนมาฝากเลยนะ เรามีน้ำปลาร้าเราก็อร่อยนะคะ นี่ได้เลยค่ะ
หมูยอแพ็คเท่าไหร่ครับ
135 บาทค่ะ น้ำปลาร้า3ขวด100นะคะ
เท่าไหร่
คนเดียว4คนเดียว50 2ขวด90 3ขวด100 หยอกหยอกหยอกเราหาอะไรไม่เจอบอกเลยค่ะหม้อแม่จูนค่ะอยู่ข้างหม้อแม่จูนหวัดดีแม่จูนค่ะนะคะ
โอเค
เดี๋ยวแม่จูนมานะคะ ทีมงานมาก่อนค่ะ หวัดดีค่ะ แม่อร่อยมากหม้อแม่จูนเนี่ย ของเขาอร่อยอยู่แล้วแม่มาให้ทันนะ ไปบางจังหวัดนี้ ต้องทันแม่ ต้องได้กินใช่ไหมแม่ ไม่ต้องเรื่องมากพูดแล้วนี่อร่อยอยู่แล้ว นี่หม้อแม่จูนเถอะ
ก็อร่อยค่ะ
อะไรนะคะอร่อยมาก ขอบพระคุณค่ะ แม่บอกส้มตำก็อร่อยนะแม่เนาะขอบคุณนะคะ แม่ได้กินครบหรือยังไม่ครบซื้ออีกนะเดี๋ยวมันหมดเนาะโอเคนะ อยู่ข้างหม้อแม่จูนค่ะ ได้20 บาทเนาะมันหน้าร้านแม่จูน
มาเร็ว
มา
มาอยู่กับแม่ด้วย
ไหน ลูกสาวบอกมา สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม
สวัสดีเจ๊ต๊อกแต๊ก
เอาอะไรมาฝาก FC บ้างวันนี้มาที่นครศรีธรรมราช
เอานี่เลยนี่เลยนี่เลยปลาร้าทอดปลาส้มทอด
อันนี้ปลาร้าอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลย
ปลาส้มกับปลาร้านะคะ
ครับผมปลาร้าก็เป็นปลานิลตัวใหญ่ ปลาส้มก็เป็นปลาจีนตัวใหญ่
ปลาจีน
ซัมพี่ซัมพี่ ตัวซัมพี่
นอกจากนั้นยังมีอะไรบ้างน้ำพริก
แจ่วลาว
อร่อยมากบูมแจ่วลายลวกผักเลยจะบอกให้เลย
แจ่วปลาร้าปรุงสุก
ขายไงนะพี่บุ๋ม
อันนี้80
80 บาท
80 บาท
มาต้องหิ้วแต่อยากให้ซื้อปลาร้าน่ะ
ปลาร้าก็
ปลาร้าเป็น signature อยู่แล้ว
200 บาท
ใช่อร่อย
อร่อย
ทันนะหมดแล้วหมดเลยไม่บอกแล้วไม่ต้องพูดเยอะ
ผมทอดวันละ6-7 ตัว
บูมขนขึ้นขนขึ้นเชื่อกูถามกูนี่กูอยู่ใกล้ <laughs> ขอบคุณครับพี่บูมโอ้ยบูมมี หิวก็ต้องกินขนมจีนของพ่อเป็ดเลยเราไปหาพ่อเป็ดกันเลยนะพ่อสวัสดีค่ะ คนอะไรนะ
ถ่ายคลิปอะไรอย่าถ่ายคลิปโป๊กับกูนะกูไม่เอานะ
พ่อค่ะพ่อมีอะไรมาขนมาฝากพี่น้องชาวนครศรี
อยากจะบอกว่าขนมจีนกำลังเอามะพร้าวมาขายสวนเพราะเมืองขนมจีนคือเมืองนครแต่บังเอิญเป็นคนใต้ฉะนั้นเลยทำสูตรของใต้เข้มข้นรุนแรง
หนูเห็นแล้วหนูบอกว่ากะทิพ่อฉันเมื่อวานเนี้ยอีกอันนึงนะให้พ่อ
ใช่ นี่ให้ดูปลาดูนี่เห็นไหม
โอ้ยเมื่อวานก็กินทำไมมันข้นขนาดนี้
ใช่มันข้นมากมายไก่กองแล้วนี่แกงไก่ฟัก กงไก่ฟักเมื่อวานขายดีมาก นี่
เนี่ย
นี่วันนี้
ตากล้องหนูกินแล้วกินอีกพอโอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายไหลบูมดูเด็ดดูไก่ดูน่องโอ้ย
ใช่ นี่ เมื่อเช้าสั่งมา
เออ
40 ถุง
เออ
เนี่ยเมื่อเช้าตกนาวตอน 10 โมงเช้า
เออ
นี่คือ
อันนี้คือขนมจีนมีสองอันนะพ่อนะโอเค
ใช่ แล้วก็
มีอะไรบ้างขนม
โกเบ็ดของเด็ดเมืองตรัง
ของ
ซาลาเปา หมั่นโถ
เออ
ของทอด
ใช่
นะของทอดไม่มีกฐินทอดและไม่มีผ้าป่า ไม่ทอดกฐินไม่ทอดกฐินไม่ทอดผ้าป่าแต่ทอดซาลาเปาอย่างเดียวเลย
เออ ทอดไส้ไหนแนะนำ
มีไส้หมูย่างเมืองตรัง
หมูย่างเมืองตรังต้องแนะนำเลย
นี่เลย
เออ
signature จังหวัดตรัง
ไส้ย่าง
นะแล้วก็ไส้หมูแดง ไส้เผือก
ไส้เผือก
ไส้สังขยาโบราณนี่นี่
เออ
signature จริง ๆ สังขยาโบราณ
สังขยาโบราณ
เกิดก่อนพ่อเกิดอีก
ใช่ อันนี้จะเป็น
นี่พ่อ
ใช่
พ่ออายุ 72 โตมาก็ได้กินแล้ว
อยู่ที่อันเนี้ยใช่ใช่ไปตรังต้องกินตรงนี้
ใช่ ใช่ต้องกินสังขยาใช่แล้วก็นี่หมั่นโถ
ใช่
นี่คือของทอด
ใช่
นี่คือของนึ่ง
โอ้ยบูมมี่มาดูเนี่ยให้พ่อเปิดให้ดู
นึ่งเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่นี่
อันนี้คือหมั่นโถซาลาเปาด้วย
ไม่ซาลาเปาซาลาเปา
ซาลาเปา
นี่ซาลาเปาไส้หมูแดงไส้หมูย่างเมืองตรัง
เลิศ
นี่ไส้หมูย่างเมืองตรัง
เออ
ไส้หมูแดงไส้หมูสับ
เออ
มีบทครับผมสังขยาโบราณใบเตย
เออ
งาดำนี่งาดำรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพเลย
งาดำ ใช่ เออ
ทั้งหมดถ้าซื้อยกเข่ง
เออ
ยกทั้งเข่ง150 ถ้าซื้อยกทั้งร้านทั้งคน
เออ เอาดิเมืองบูม
มาเลย
ทั้งร้านยก
ยกทั้งคนเลยมึงมาเลยถ้าซื้อยกทั้งร้านทั้งคนเลย
ฉันบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันบอกว่าบอกทีมงานก่อนว่าพ่อไม่อยู่แล้วนะ เผื่อลูกค้ายกทั้งพ่อยกทั้งเข่งบูมอ้าวพ่ออยู่กี่วันเรางานเรามีกี่วันนะ
งานเราอยู่แต่วันที่ 3นี่จนถึงวันที่ 5
ใช่
30ถึง5
ใช่
อยู่ 7 วันนักเส้นทรัลนครศรีธรรมราช
ใช่ ใช่ได้
วันนี้อยากให้ทุกคนมาเลย
ได้
แล้วยัดมาอย่าลืมมา
เพราะร้านนี้เขาเน้นไม่ต้องขายเยอะ
ส้มตำ
ไม่ต้องขายเยอะร้านนี้
อย่าลืมมาส้มตำอีบ้านี่ครกกระจาย อีตำครกแตกนี่อีตำติ๊กต๊อกเนี่ย
ฉะนั้นแล้วออกมานะคะพี่น้องนครศรีเรานะคะ
มาเลยมาเลยนะ
อาเป็ดเรายืนรอนั่งรออยู่แล้วเนี่ยค่ะ ไปเลย
ไปเลยบ๊ายบาย
เราอยู่กันที่พากุ้งเมืองจันทบุรีใช่ไหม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 อ่ะแม่มีอะไรบ้างเล่ามาวันนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้ก็จะมีผ้าแซลมอนนะคะ 150 บาท ก็จะมีผ้ากุ้งค่ะ 100 บาทค่ะ แล้วก็จะมีผ้าแมงกะพรุนค่ะ
อ๋อแมงกะพรุน
ใช่ ทุกอย่างชุดละ
อันนี้ใส่ยำได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันจะเป็นผ้าแล้วก็เป็นเหมือนใส่มะม่วงมียำนะ
ใช่ค่ะ
มันมีตะไคร้
กับแก้ม
ยำใส่ตะไคร้เพิ่ม มันก็เลยเริ่มผ้าลองกินไหม
กินกรอบๆฝากดูหน่อยฝากดูหน่อยนะคะนี่ออกมาเลยนะแซลมอนขายยังไงคะขายยังไงเอ่ยกล่อง
อันนี้เซตหนึ่ง150 บาทค่ะ
150 บาทบุมมี่เธอ มาไกลจากจันทบุรีเลยนะเธอเนี่ยน้ำยำมันต้องเห็นหอมมากเธอฉะนั้นแล้วอยู่ใกล้ๆกันในเธอกันได้เลยเธอต้องมาตำนะร้านนี้ อร่อยเลิศขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มีสัมภาษณ์ก่อน ร้านนี้เพื่อนสาวฉันเองยายอีฟค่ะ
สวัสดี
เธอขายอะไรบ้าง มีอะไรมาฝาก FC บ้าง
แนะนำนะคะ ร้านกล้วยทอดป้าเจ๊หัวหินนะคะ แต่ที่เด็ดก็คือสับปะรดทอดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีครบหรือยัง
วันนี้มีครบค่ะ แต่ขาดขนุน ขนุนมันยังไม่สุก
ยังไม่สุก
ใช่ ขนุนไม่สุก มีกล้วย มีเผือก มีมัน มีสับปะรด มีกล้วยข้าวเม่าค่ะ
ใช่
ใช่ กล้วยข้าวเม่าเป็นสิ่งที่ใครชอบ
เออ ใช่ นี่บูมมาดูเลย ข้าวเม่าอันนี้อันดับแรกเลย
นี่นะคะ
อุ้ยขายยังไงนะอันนี้
3 ลูก 50จ้ะ
3 ลูก 50เธอขายถูกมากเลยบูมนี่3 ลูก 50
ใช่
นี่เผือกกับมันนางจะอร่อยนางจะขึ้นมา
เผือกมันอยู่ทางนู้นเลย
อันนี้
สับปะรดจ้ะ เผือกมันฟักทอง
แล้วก็มาฝั่งนี้นะสับปะรดอยู่ในตู้เนี่ยเขาอยู่ในตู้นะเธอ
นี่เลยค่ะ recommend ค่ะ
ต้องกินเนาะ
ต้องทานเลยค่ะ 40 3 ชิ้น 100 บาทเท่านั้น
ถ้า4 ชิ้น 150
ว้าย
ว้าย
แถม
อร่อยอร่อยนางมาไกลนะมาจากหัวหินเลยนะ
มาไกลค่ะ เรียนเชิญนะคะ
แม่ค้ายังอีเดจี้ยังออกอยู่เพราะยังไม่ตื่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้ายายอี เธอเรามาอยู่กันที่ร้านที่ผู้ชายหล่อเธอตะเกียบทอง อันนี้เธอดูสินะคะ เป็นอาหารเหลาเลยนะคะ เธอเขาขายดีมากเนี่ยเขาห่อเดี๋ยวเพื่อนเขากับเจ้าของร้านว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะอ้าวเขาคุยกันอยู่จากตอนนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าไม่เป็นไรค่ะเรียบร้อยค่ะลูกค้าเนี่ยเธอเขาจะบอกให้เลยนะว่าเขาขายเป็นคำเนี่ยอร่อยมากนะคะ เป็นงานเหล่าภัตตาคารเลยนะเป็ดปักกิ่งนี่จะมีเป็นตัวก็ได้ แล้วก็จะมีแบบนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าได้หรือยังคะโอเคค่ะนะคะ นี่เนี่ยนะคะ เธอที่รักขายอะไรบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขายเลยค่ะถือเลยมีอะไรบ้างวันนี้
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วบูธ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 ร้านตะเกียบทองครับมาจากจังหวัดภูเก็ตเลยครับ เรามางานเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช <laughs> นครศรีธรรมราชนะครับ เรามาครั้งแรกเลยครับ ขนเป็ดมาเป็นกองทัพครับหนึ่งแบงค์แดงได้กินเป็ดปักกิ่ง4 คำไม่ต้องกินเป็นตัวครับ งานนี้กินเป็นคำๆได้เลยครับได้เลย
ฟิวชั่นแบบเมี่ยงคำเลยเนาะ
ใช่
นี่กำลังห่อบูมาดูเลย
ใช่พร้อมทานเลยครับ อันนี้เราห่อให้เรียบร้อย ใส่ซอสให้เรียบร้อยครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เป็ดเราฉ่ำๆเลยครับ ดูพ่อค้าหั่นได้ครับฉ่ำหรือเปล่า
ฉ่ำมากพ่อค้าน่ารักมากเปิดฟ้าไปแล้วเมื่อวานนี้พ่อค้าน่ารักมากพ่อค้าโสดด้วยค่ะที่เขาห่อ
ไม่ต้องไปถึงภัตตาคารครับมางานนี้ได้กินเป็ดปักกิ่งแน่นอนครับ
มากเลยนะ
ทำสดๆใหม่ ๆ กันเลยครับผม
เราอยู่นี้เนาะเราอยู่ในเกาะกลางด้านหน้าเวทีเนาะ
ใช่อยู่ติดกับพี่ต๊อกแต๊กเลยครับ
ในวงใกล้กันฉะนั้นแล้วก็
ซอยนี้มีแต่ของอร่อยครับ
เห็นไหมเลิศแม่ค้าน่ารักพ่อค้าน่ารักแล้วก็น่ารักน่ารักค่ะฝากไปด้วยนะคะร้านตะเกียบทองค่ะภัตตาคารดังจากภูเก็ตค่ะนะคะเราก็อยู่ที่เจ๊กน้ำพริกปูมานะคะ เจ้าดังจาก TikTok ค่ะ signature ของเราต้องมาก็จะเป็นในเรื่องของนี่เลยค่ะจอปูม้าเนื้อปูม้าเต็มคำนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีแบบน้ำ พริกอยู่นะคะ ด้วยนะคะฉะนั้นแล้วออกมาก็ไม่ควรที่จะแบบพลาดนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวไหนขายดีคะสุดคะแม่
เนี่ยค่ะ เนื้อกับไข่ค่ะ
เนื้อกับไข่ใช่ไหมคะต้องตำเนาะ
ใช่เนื้อไข่นะคะ
นะคะ น่ากิน
ขายดีมากใช่ค่ะ แล้วก็มีจ้อ
ใช่
จ้อเนื้อปู
จ้อเนื้อปูใช่ตัวนี้จะขายดีมาก
แล้วจัมโบ้จะขายดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็เนื้อปูแน่นๆนะคะ
ของนครด้วย ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็ออกมาแล้วก็อย่าลืมนะคะหิ้วกลับบ้านอุดหนุนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ขนมบูมี่ดาวรุ่งขนมหม้อทอง บูมเคยดูปะดาวรุ่งลูกทุ่งไทยแลนด์สมัยก่อนนะ นี่เลยค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่เลยสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะตอนนี้หยอดหน้า
กำลังหยอดหน้าตะโก้อยู่ค่ะ
อันนี้อัญชันเนาะอัญชันมะพร้าวอ่อนใช่ไหม
ลูกตาลอ่อน
เออเลิศเห็นไหมบูม ถ้าขนมไทยเราจะชำนาญอยู่เราจะรู้เพราะว่าอันนี้เขาเรียกอะไรมิดอันนี้มิดเป็กบวย
ใช่ค่ะ
on top นะคะ
on top
อันนี้มีกี่ไส้คะตะโก้เรา
วันนี้เราจะขึ้นประมาณ 7 ไส้ค่ะ
7ไส้
ค่ะ
ไส้ไหนขายดีที่เนเจอร์ไส้เผือกไหม
ไส้เผือกไส้ข้าวโพด
ข้าวโพด
แต่ตัวนี้ก็เก๋ค่ะหากินยาก
ไอ้
ข้าวเหนียวดำใช่
อันนี้จะข้างล่างจะเป็น on ด้วยกะทินะคะแล้วก็ยกข้างบน
ใช่แล้ว แล้วเดี๋ยว top ด้วยฝอยทอง
ฝอยทองเลิศเก๋มากบูม
ค่ะ
นี่คือเอกลักษณ์ของขนมไทยบูมมันมีเอกลักษณ์ของมันมีความเสน่ห์ของมันนะ
ค่ะ
ทำยาก
ทำยาก
แต่ว่าใจรักเราก็ทำ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วพี่น้องชาวนครศรีจะไม่เห็นถึงความตั้งใจพวกเราเหรอ
พี่ต้องแท็กชิมหน่อยไหม
หิว
ข้าวโพดเลิศนะ
ขอชิมก็ได้อาบูม ปกติก็เป็นคนกินแต่ขนมหวานอยู่แล้วอะเนาะเรื่องชิมก่อนจะง่ายนิดนึงนะคะแม่ค่ะ
สวยๆค่ะ
สวยๆแม่สวยๆเราเป็นคนสวยบูมมี่แม่ฝากแม่ถือก่อนนะแม่ถือก่อน บูมมี่
ยั่วๆเลยค่ะ
ยั่วๆเลยจ้า บูมมี่
บึ้ม
ดาวรุ่งลูกทุ่งนครศรีธรรมราช
<laughs>
มัน หวาน บูม ดูดิ แน่นเลย อร่อยมาก
ๆค่ะ มีหลายไส้มากเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ว่าตั้งใจอย่างเดียวนะเขาใส่ใจในกระทงด้วย
พี่จะแท็กซิมตัวนี้ด้วยไหม
พูดกินข้าวแป๊บนึงเพราะว่ากระทงไม่หลงทางแล้วกระทงที่นี่แม่เราขายยังไงแม่เล่าไปเลยขายยังไง
มีชุดเล็กเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทค่ะ ก็จะมี4ไส้ให้เลือกได้เองหรือถ้าจะรับเป็นชุดใหญ่6ไส้คุ้มมากๆเลยจาก150เหลือ120 บาทค่ะ
เพราะนั้นเราต้องออกมานะแม่เนาะมาเดินมาก่อนนี่
ค่ะ
อันนี้
ตัวนี้เป็นทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อน ข้างในเป็นไส้แห้วเลิศๆค่ะ
มาดูนะมาดูกับบูม มะพร้าวอ่อนเลิศ ตะกล้องของเขาจะเลิศมากแม่อันนี้
ค่ะ
นี่เราดูขนมต้มก็มีแม่อันเล่ามีอะไรบ้างขายยังไงอันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นกระปุกละ 40 บาท ทั้ง 2 แบบเลย แล้วรับรวมกันได้ 3 กระปุก100เดียว น้ำกะทิมีแยกกลับบ้านให้ได้เลยจ้ะกินร้อนกินเย็นก็อร่อยจ้ะ ขนมต้มมะพร้าวอ่อน นี่พี่ต้องแต๊กชิมหน่อย ไม้จิ้มไม้จิ้มไม้จิ้มมีเลยเอาเลย
ไม่เอาไปก่อน เออบูมมี่อย่าพึ่งโคตรขนมต้มโคตรไส้มันแล้วก็โคตรใหญ่บูม
ตัวนี้จะเป็นขนมต้มแป้งใบเตยแล้วก็แป้งน้ำอัญชันค่ะ
อันนี้คืออะไรแม่
ตัวนี้ถั่วแปบใบเตยค่ะ
เราทำกันใหม่ๆคั่วกันใหม่ๆงาเงอลงกันใหม่ๆเธอ ร้านนี้นะตำแหน่งอยู่ข้างในสั่งปรุงในห้องเครื่องออกไม่ได้ เพราะถวายพรหมจรรย์เรียบร้อยออกไม่ได้ ออกแล้วต้องรอดรอดไม่ได้เขาใส่แพมเพิร์สนะบูมถามเลย มันออกไม่ได้แม่
ใช่ค่ะ
ดูหน่อยรอด
รอดก็ไม่ได้ก็ต้องกระโดดอย่างเดียวค่ะ
อันนี้เขาใส่แพมเพิร์สไปแล้วนะต้องเป็นสาวพรหมจรรย์
ค่ะ
ไม่เคยผ่านโมชายเพราะว่ามันต้องกวนแบบเผือกบ้างตักอันนี้
แล้วก็ต้องสวมวิญญาณจิงโจ้ค่ะ กระโดดออกค่ะ
เดี๋ยวหนูสังเกตหน้าให้ว่าหน้าเขาจะเป็นยังไง
หันมาดูหน่อยค่ะ
ถ้าเป็นลูกน้องหนูเลยแม่หนูจะบอกให้เลยนะ อยู่รอบเตาอย่างนี้เธอ
ค่ะ
อุ้ยอยู่หน้าเตาเห็นไหมเธอหน้าเขาใส่เกลี้ยงมากป้าไม่กล้าขึ้นเลยเพราะว่ามันร้อนแม่มันร้อนฉะนั้นออกมานะแม่เนาะพวกเรารออยู่นะคะ อร่อยมากค่ะ
มานะคะ
ขอบคุณค่ะ